พี่น้อง นี่นะคะปลาดุกย่างจนแห้งแล้วพี่น้องนี่นะคะปลาดุกเราย่างสุกแล้วเด้อพี่น้องนี่สิมาแกะเราตำเด้อพี่น้องนี่พริกเราก็ตำเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนี่เนาะพริกเราก็ตำเดี๋ยวเราสิมาแกะปลาบัดทีเนี้ยพี่น้องมันฮ้อนเบิ่งใส่ทั้งเปลือกเลยพี่น้องใส่ทั้งอันหนังมันเลยพี่น้อง อันนี้นะคะ <coughs> เราย่างอยู่ในหม้อไร้น้ำมันนะพี่น้องอ่านในท้องพี่ไปยัดตะไคร้นะคะ ยัดตะไคร้ยัดใบเตยนะคะ ยัดข่านำพี่น้อง ยัดตะไคร้ยัดข่า เห็นบ่พี่น้อง ให้มันแซ่บพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่นะคะปลาดุกตัวใหญ่พี่น้องเห็นบ่โอ้ย มันก็แกะยากเจ้ามันก็แกะยากมันบอกค่อยแกะ แกะน้ำไทยน้ำมันก็ไทยยากมันบอกใส่ไปหมดเลยพี่น้องใส่ทั้งกุ้งทั้งก้างอะไรพี่น้องบ่พี่น้อง แกะเอาครึ่งเดียวพี่น้อง แกะเอาครึ่งเดียวตำครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียวก็เอาไว้กินพี่น้องเห็นบ่นี่นะโอ้ยมันเป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ยตรงท้องเนี่ยแซ่บพี่น้องมันมีมันนะทุกคนตรงท้องนี่แหละมันแซ่บเบิ่งมันกรอบเบิ่งพี่น้องหนังมันกรอบเห็นบ่ตะไคร้ตะไคร้พี่น้องเห็นบ่ตะไคร้นี่เห็นบ่ตรงหนังมันกรอบนี่เจ้าป๊าดส่ำนี้ก็พอแล้วแหละพี่น้องบ่ต้องใส่ปลาหลายบ่ต้องใส่ปลาหลายให้มันมีรสชาติเผ็ดหน่อย นี่นะคะเป็นจะเป็นน้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ สมุนไพรเด้อพี่น้องเพราะว่าเราใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หอมใส่กระเทียมนะคะย่างทุกอย่างเอาไปย่างหมดพี่น้องอืมเห็นบ่พี่น้องในนี้ก็เป็นพริกหยวกเนาะเพื่อนเนาะเอาง่ายๆนะเมนูทำคนเดียวพี่น้องเอ้ยแกะน้ำตำน้ำมันก็จะสั่นจั่งซี้แหละพี่น้อง รอดูตอนเสร็จเด้อพี่น้องรอเบิ่งตอนเสร็จเด้อ